กองกำลังยูเครนเดินหน้ายกระดับการกดดันและผลักดันกองทัพรัสเซียให้ออกจากอาณาเขตที่ยึดครองอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยสำนักข่าว AP เปิดเผยด้วยว่าฝ่ายยูเครนนั้นรุกคืบและขับไล่ฝ่ายผู้รุกรานได้มากขึ้นด้วยนะคะ ในตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจนค่ะว่าชัยชนะของยูเครนทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศนั้น เป็นสัญญาณของจุดเปลี่ยนสงครามที่เดินหน้ามาเกือบ 7 เดือนแล้วหรือไม่อย่างไร แต่ทางเจ้าหน้าที่รัฐบาลกรุงเคียฟค่ะรู้สึกฮึกเหิมและเผยแพร่ภาพขณะที่กองกำลังของตนเผาธงรัสเซียและเข้าตรวจสอบรถถังที่ถูกเผาไว้ในสนามรบนะคะและยังมีคลิปวิดีโอที่แสดงให้เห็นภาพของหน่วยตระเวนชายแดน ฉีกโปสเตอร์ที่มีข้อความว่าพวกเราคือส่วนหนึ่งของชาวรัสเซียลงด้วย พลวัตของการสู้รบระหว่างยูเครนกับรัสเซียนั้นมีการสลับไปสลับมากันอยู่บ้างนะคะคุณทรงพจน์แต่จะสังเกตได้ว่าฝ่ายสหรัฐซึ่งสนับสนุนยูเครนนั้นใช้ความระมัดระวังอย่างมากเกี่ยวกับการประกาศชัยชนะก่อนเวลาอันควร
ครับ
เนื่องจากประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นยังมีกองทหารและทรัพยากรต่างๆ เพื่อใช้ในการรบอยู่สูงนะคะ และถึงกระนั้นค่ะทำเนียบเครมลินดูจะมีปัญหาในการออกมาให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งถือเป็นครั้งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่กองทหารรัสเซียยกเลิกแผนเข้ายึดกรุงเคียฟในช่วงต้นของสงครามนี้ค่ะ
Завершено в районах загальною площею понад 4000 квадратних кілометрів.
ครับและ ในช่วงค่ำวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ก็ระบุ
Ще на
ว่าทหารของยูเครน
приблизно такі ж звільнені території.
ยึดอาณาเขตของยูเครนเป็นพื้นที่กว่า 6,000 ตารางกิโลเมตร หรือใหญ่กว่าพื้นที่ประเทศลักเซมเบิร์กกว่า 2 เท่า กลับมาจากการยึดครองของรัสเซียได้สำเร็จในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ รายงานบอกว่าพื้นที่ที่ยูเครนเพิ่งยึดกลับมาได้ตามข้อมูลของหน่วยตระเวนชายแดนก็คือเมืองวอฟแชนสก์ซึ่งอยู่ห่างจากพรมแดนรัสเซียเพียง 3 กิโลเมตร และถูกยึดครองไปในช่วงต้นๆของสงครามครั้งนี้นะครับ แม้ว่าทางสำนักข่าว AP จะยังไม่สามารถตรวจสอบว่าคำกล่าวอ้างเกี่ยวกับความสำเร็จในการยึดพื้นที่คืนของฝั่งยูเครนนั้น ถูกต้องหรือไม่เพียงใดนะครับ แต่รัสเซียก็ได้ออกมายอมรับแล้วว่าได้สั่งการถอนทหารออกจากแคว้นคาคิฟทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของยูเครนเมื่อเร็วๆนี้ อย่างไรก็ตามนะครับในช่วงเช้าของวันอังคาร รัสเซียยังคงเดินหน้าถล่มเมืองลาโซวาในแคว้นคาคิฟต่อไป และการโจมตีครั้งนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิต 3 คน บาดเจ็บอีก 9 คนนะครับ นอกจากนั้นเจ้าหน้าที่ยูเครนกล่าวว่ารัสเซียทำการยิงปืนใหญ่ใส่พื้นที่ใกล้ๆโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของยุโรปนะครับในเมืองซาปอริเซียอย่างต่อเนื่องเช่นกันครับ
ค่ะอีกด้านหนึ่งนะคะยูเครนก็ร้องขอให้ออสเตรเลียส่งความช่วยเหลือในรูปของกระสุนและสรรพาวุธต่างๆมาเพิ่มนะคะหลังจากความสำเร็จในการรุกกลับฝ่ายรัสเซียทางตะวันออกของประเทศนะคะโดยผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารให้ความเห็นว่ายูเครนนั้นต้องการอาวุธยุทโธปกรณ์โดยเฉพาะในส่วนของกระสุนต่างๆที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าที่มีอยู่เพื่อช่วยในการรักษาแนวรบที่เริ่มมีชัยขึ้นมาได้นะคะรายงานยังระบุว่ายูเครนยังต้องการให้ออสเตรเลียนำส่งปืนใหญ่ฮาวิตเซอร์12กระบอกมาให้หลังรัฐบาลกรุงแคนเบราส่งปืนใหญ่น้ำหนักเบาจำนวน6กระบอกมาให้เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา ทางริชาร์ด มาลส์ค่ะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมออสเตรเลียออกมาให้ความเห็นเกี่ยวกับทิศทางการรบของยูเครนเพื่อต้านการรุกรานของรัสเซียว่าไม่มีสิ่งใดที่จะสร้างแรงบันดาลใจได้น้อยกว่านี้แล้วนะคะทั้งนี้ออสเตรเลียค่ะได้นำส่งขีปนาวุธและอาวุธต่างๆรวมถึงความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมให้กับยูเครนและดำเนินมาตรการลงโทษทางเศรษฐกิจกับนักการเมืองผู้บัญชาการกองทัพและนักธุรกิจรัสเซียหลายร้อยคนแล้วอีกทั้งยังอนุมัติวีซ่าให้กับผู้ลี้ภัยยูเครนมาเกือบ 9,000 คนแล้วด้วยส่วนรายงานข่าวก็ยังมีเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าทางประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้แห่งยูเครนนั้นได้ร้องขอนานาชาติค่ะในการสนับสนุนด้านการเงินเพิ่มขึ้นโดยระบุว่าต้นทุนในการดำเนินการรบในแต่ละเดือนนั้นอยู่ที่ราว 5,000 ล้านดอลลาร์ทีเดียว